สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ AAgadget กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ Awei Kids Smart Watch H66 นาฬิกา Smart Watch เด็กรุ่นอัปเกรดครับ ตัวนี้มีกล้องคู่หมุนได้เลยนะฮะ จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
หลังจากที่เราเคยรีวิวนะครับ Awei H29 Smartwatch สำหรับเด็กไปนะฮะ ก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีมากๆเลยนะ จนแบรนด์ Awei เนี่ยออกรุ่นใหม่มานะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Awei Watch H66 นะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกา Smartwatch สำหรับเด็กเหมือนกันนะครับ อีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่ามีความพิเศษตัวหน้าจอเนี่ยของเขาจะใหญ่กว่า H29 นะครับ แล้วก็กล้องเนี่ยจะมี 2 อันนะครับ ก็คือจะมีด้านล่างแล้วก็ด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่า ก่อนจะแกะกล่องนะครับก็ต้องขอขอบคุณ Awei Official Store th ด้วยนะครับ ที่ส่งตัว Awei Smartwatch H66 มาให้เราได้รีวิวกันนะครับ ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อ Smartwatch ของ Awei นะ หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของ Awei นะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ใน description ได้เลยนะ เอาละนะครับ เรามาดูกันที่ตัว Kids Smartwatch ตัว H66 กันนะครับ ว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าตัวของเขาเองก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากตัว H29 สักเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะมีลูกเล่นบางฟังก์ชันที่มันก็อัปเกรดมาจากตัว H29 นะครับผม โดยคลิปนี้ผมจะมีการสอน setup ตัว SeTracker ด้วยนะครับ เพราะว่าผู้ปกครองหลายคนนะครับที่อาจจะ setup ตัว SeTracker ไม่เป็นนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสอน setup ในคลิปนี้คลิปเดียวกันเลยนะครับ รูปแบบการทำงานมันจะคล้ายๆกันหมดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องกันก่อน หน้ากล่องเขาบอกว่าตัวนี้ก็จะเป็น GPS เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี removable แล้วก็ rotation cover นะครับ ตัวของเขาเองจะสามารถดึงตัวหน้าจอมาแล้วก็หมุนได้นะครับ เพื่อให้เด็กเอากล้องไปถ่ายรูปเล่นได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 4G Network Cell ก็คือตัวเขาเองจะใช้สัญญาณ 4G นะครับเป็นหลักเพื่อในการจับ GPS นะครับผม การส่งข้อความหาผู้ปกครองนะครับ หรือการส่งสัญญาณหาตัวแอปพลิเคชันนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี motion trajectory นะครับ แล้วก็มี SOS คือ emergency call นะครับผม ตัวนี้ก็จะมี dual camera แล้วก็จะมี voice chat นะครับ เหมือนตัว H29 เลยนะครับ ก็จะมี voice chat เหมือนกันนั่นเอง ตัวนี้สเปคของเขานะฮะจะมาพร้อมกับหน้าจอ TFT นะครับขนาด 1.83 นิ้วนะ ตัวแบตเตอรี่เขาให้มา 800 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้จะใช้ได้อยู่ประมาณ 2-3 วันนะ ตัวนี้กันน้ำด้วยนะ IP65 นั่นเองนะครับ ก็กันน้ำกันฝุ่นนะครับผมก็ในระดับที่แบบว่าโดนพวกละอองน้ำได้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปใส่ว่ายน้ำโอเคนะฮะ ก็ความต้องการของระบบของเขาก็จะต้องการ Android version 5.0 ขึ้นไปนะครับ iOS 9 แล้วก็ Harmony OS นะครับเวอร์ชัน4.0 สีทั้งหมดให้เลือก 3 สีนะก็คือสีดำนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ แล้วก็สีชมพูนะครับ ซึ่งผมเราได้สีชมพูมานะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะครับ ว่าด้านในมันมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็น่าจะเหมือนกันหมดนะนาฬิกาพวกนี้ ด้านในนะครับก็จะเจอกับตัวนาฬิกานะครับผมซึ่งเป็นสีชมพูสวยงามแบบนี้นะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ทำอะไรกับเขานะจะมาเปิดคลิปนี้เลย คุณผู้ชมได้รู้จักกันว่าเราจะต้อง set SeTracker ยังไงนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ แกะออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะฮะ ก็พอแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับตัวหน้าจอเขาบอกว่าเนี่ย please make full charging before using smartwatch นะครับ ก็ถ้าใครได้ไปแล้วนะครับ ก็ให้ไปชาร์จก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามาใช้งานนะ แต่ผมเปิดเลยแล้วกัน ผมยังไม่ได้ชาร์จ โอเคนะฮะ นี่นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวของเขาเนี่ยจะหนากว่าตัว H29 เยอะอยู่นะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ดึงสายซิมออกนะครับ ก็สามารถเอาไปแงะสายซิมในตัวเครื่องได้นะครับ ตัวนี้จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะมีที่โหลดแอปพลิเคชัน SeTracker นะครับ แล้วก็จะมีวิธีการใช้งานบอกนะครับ แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จนะครับ ซึ่งจะเป็นแถบแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ ในกล่องมีแค่นี้เลยนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเรือนนาฬิกาอย่างเร็วๆกันเลยนะครับ ตัวเรือนนาฬิกานะครับผมอย่างที่บอกว่าเป็นหน้าจอ TFT ขนาด 1.83 นิ้วนะ ตัวเรือนเนี่ยทำมาจากวัสดุแบบ PC แล้วก็ตัว ABS แล้วก็ซิลิโคนนะครับ ซึ่งก็จะมีความนุ่มในบางจุดนะครับ แล้วก็ตัวพลาสติก ABS เขาก็แข็งแรงทนทานนะครับ งานประกอบเนี้ยบใช้ได้นะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาเด็กที่ค่อนข้างใหญ่นะ ถ้าเด็กคนไหนข้อมือเล็กๆ อาจจะดูใหญ่ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็สวยนะครับซึ่งผมว่ามันก็สวยนะ แล้วตัวนี้อย่างที่บอกครับเขาดึงได้อย่างนี้ ดึงเนี่ยเขาดึงขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็สามารถหมุนได้ 360 องศานะครับ ซึ่งเวลาเด็กอาจจะเอากล้องตรงนี้ไปถ่ายรูปนะ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็สะดวกด้วยนะครับ เวลาผู้ปกครองนะครับ Video Call หาเด็กนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้กล้องหน้าขึ้นมาแบบเห็นหน้าแบบไม่ต้องมานั่งเด็กก็เมื่อยมือเนาะ เวลาเรา Video Call ไปนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นแบบ H29 ก็ต้องกระดกข้อมือออกมาให้เห็นหน้าเขานะครับ ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถปรับ adjust ได้ให้เขาอยู่แนวนี้ก็ได้เขาอยู่แนวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หมุนได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ตัวนี้พอชาร์จอยู่อย่างนี้นะ เวลาชาร์จเราก็ต้องดึงตัวเรือนออกมาแล้วก็เอาไปชาร์จนะครับ ก็ ปกติเนาะกับนาฬิกาแบบนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแถบแม่เหล็กนะเวลาใส่เข้าไปมันก็จะแน่นหนาระดับหนึ่งนะครับผมก็คือว่าโอเคเลยนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับ ตรงนี้ถอดได้นะครับผมตัวเรือนของเขาถอดได้นะเพราะว่าตรงนี้เขาจะเป็นจุก แบบมีปุ่ม knob ตรงนี้นะครับเวลาดึงออกมานะครับเราก็จะเดินดันนี้ออกมานะครับเพื่อให้ปุ่ม knob ตรงนี้มันดันออกมาแต่ถ้าใส่เข้าไปเราก็ใส่เข้าไปก็ถือว่าโอเคนะครับสะดวกสบายนะคล้ายๆกับตัว H29 นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถออกมาแล้วก็จะมีกรอบพลาสติกอีกอันหนึ่งไว้ห้อยคอได้นะครับแต่ตัวนี้ไม่มีห้อยคอนะตัวนี้สามารถดึงออกมาแล้วก็ถือได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับลูกเล่นเขาจะต่างกันนะครับตรงนี้มีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะแล้วนี่มีถาดจิ้มซิมนะครับแล้วนี่จะเป็นปุ่ม SOS นะครับซึ่งปุ่ม SOS เนี่ยตัวนี้ทำได้ดีกว่าตัวเก่านะครับ H29 ก็จะมีปุ่มเดียวเนาะนะครับตัวนี้ก็เวลากดค้างก็จะเป็น SOS นะแต่ตัวนี้ก็ใช้ปุ่มนี้เพื่อในการเรียก SOS ผู้ปกครองได้นะครับนี่มีปุ่มเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับผมตัวสายนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะแล้วเราเปิดเครื่องกันดีกว่านะครับว่าข้างในเขามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกับ SeTracker กันเลยครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัวซิมนี้ไปนะครับซิมผมจะเป็น AIS นะครับจะมีอินเทอร์เน็ตในนี้แล้วนะครับเพิ่งผมสมัครไว้ให้ลูกสาวผมเป็นรายเดือนเนาะดังนั้น ถ้าคุณผู้ชมที่จะใช้งานตัวนาฬิกาแบบนี้นะครับก็แนะนำให้สมัครไม่ว่าจะเป็นโปรรายเดือนนะครับหรือว่าจะเป็นโปรเติมเงินนะครับก็แนะนำว่าควรจะสมัครทั้งโทรออกแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับซึ่งมันจะทำงานได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ตัวซิมเข้านาฬิกาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเอาที่จิ้มซิมก่อนนี่ที่จิ้มซิมอย่างนี้นะฮะไว้งัดอย่างนี้นะฮะนี่งัดออกมานะครับก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้ออกมานะพอเป็นแผ่นนี้ออกมานะครับเราก็ใส่ซิมเข้าไปนะครับแล้วก็ให้แผงวงจรอยู่ด้านในแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับตรงนี้ปั๊บนะครับโอเคตอนนี้นะครับเราเข้ามาหน้าจอหลักของตัวนาฬิกากันแล้วนะครับผมซึ่งนี่เห็นไหมฮะตัว สัญญาณมาครบนะครับทั้ง 4G แล้วก็ตัวทั้งหมดนะครับดูเวลานะครับซึ่งเวลาตัวนี้ตรงกับอินเทอร์เน็ตของผมเลยนะครับซึ่งเขาก็จะดึงเวลาจากตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับดังนั้นตอนนี้ผมรู้สึกว่านะครับตัว H66 เนี่ยทำงานได้ค่อนข้างลื่นกว่า H29 นะ H29 จะทำงานไม่ลื่นเท่านี้นะครับตอนนี้ลื่นกว่าโอเคเดี๋ยวเรามา Register Device กันดีกว่านะครับถ้าคุณผู้ชมยังไม่เคยโหลดนะคุณผู้ชมก็ต้องไปโหลดตัวแอปนี้มาก่อนนะครับผมเป็นแอป SeTracker นะครับก็เข้าไปโหลดใน Google Play Store นะครับผมคือพอเราเจอหน้านี้เสร็จแล้วนะครับเราให้เราเข้าไปที่มีนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่รูปบวกตรงนี้นะครับผมพอบวกตรงนี้ปุ๊บตัวที่นาฬิกานะครับเขาจะมีคำว่า device นะครับผมแล้วก็จะมีรูปโค้ดอยู่นี้เห็นไหมเรากดคำว่า register code นะครับซึ่งตัวนี้จะมีโค้ดขึ้นมาเห็นไหมฮะให้เราสแกนโค้ดตรงนี้เลยพอสแกนโค้ดเสร็จแล้วนะครับผมก็ตั้งชื่อนาฬิกานะครับแล้วก็กดโอเคไปได้เลยนะครับผมตัวนี้นาฬิกามันก็จะ pairing กับตัวแอปพลิเคชันแล้วนะครับถ้าอยากรู้เลยเราก็กดเข้าที่ map นะครับผมเพื่อที่จะดูว่าตัวนี้เนี่ยเขาอยู่ไหนนะครับทีนี้ เรามาดูกันนะครับเราก็กด refresh เลยนะครับผมตัวนี้จะมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับว่าตัวนี้นาฬิกาอยู่มีแบตเตอรี่อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับนี่แบตเตอรี่อยู่ 45% นะครับให้เรากด send ตัว location ไปก่อนตัวนี้เนี่ยเขาดูรู้แล้วนะครับว่าตัวนี้ตัวนาฬิกาเนี่ยอยู่ในบริเวณนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับผมเราก็จะสามารถเข้าไปนะครับคุยโทรศัพท์นะครับกับตัวนาฬิกาได้นะครับก็ซึ่งเวลาเราจะกดโทรหานาฬิกาเราก็กดเบอร์ของลูกเราไปนะครับแล้วก็กดโอเคมันก็จะ send หานาฬิกาแล้วมันก็จะโทรหาเป็นการโทรออกได้นะครับวันนี้ก็สามารถแชทกับนาฬิกาได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการ Family Chat นะครับหรือว่าจะเป็นการคุยผ่านนาฬิกานะครับอันนี้ก็ทำได้นะครับผมในส่วนของ phone book นะครับเราก็สามารถ add phone book ได้นะครับเราเป็นใครอะไรยังไงเราสามารถดึงจากตัวระบบของซิมการ์ดตัวนี้เข้ามาในนาฬิกาได้นะครับตัวนาฬิกาก็จะจำไว้เวลาลูกเราโทรหานะครับเขาก็จะได้มีรายชื่อติดต่อของเราอยู่ในนี้นะครับผมตัวนี้นะครับใน GPS มันก็จะมีการ tracking หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีกรอบนะครับว่า ให้เราอยู่ในบริเวณนี้นะครับ safety zone นะครับหรือนะครับคือมันจะเป็นระบบ tracking นาฬิกานั่นเองว่าเอ้ยเขาอยู่ตรงนี้นานเท่าไหร่แล้วนะครับหรือว่าเขาเดินไปไหนบ้างตรงนี้สามารถ track ได้นะครับซึ่งเวลาที่เกิด emergency จริงๆนะครับผมหรือว่าเด็กหายจริงๆเราสามารถ track history ของเด็กได้ว่าเด็กเดินไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับก็รูปขึ้นมาว่าอยู่ตรงไหนบ้างในช่วงเวลานั้นๆนะครับสามารถเซตได้นะครับผมทั้งดาวเทียมนะครับหรือจะเป็นแผนที่อย่างนี้ก็ได้นะถ้าเป็นอย่างเงี้ยน่าจะดูง่ายกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นการ navigator ไปที่เด็กนะครับซึ่งเราสามารถกดตัวนี้ได้นะครับก็ไม่ยากเนาะการใช้งาน map นะครับในส่วนของ Sound Guardian นะครับ Sound Guardian คือการรีโมทการโทรนะครับหรือเป็นโหมด spy mode ของพ่อแม่นั่นเองนะครับ เรากดที่ Sound Guardian นะครับแล้วเราก็กดเบอร์ลูกของเราไปนะครับผมนาฬิกานะครับจะโทรกลับมาที่มือถือของผู้ปกครองนะครับซึ่งตัวนี้เด็กจะไม่รู้นะครับว่าเราโทรไปแล้วคุณครูก็จะไม่รู้ด้วยว่าเราโทรไปนะครับเราก็สามารถแอบฟังในตรงนั้นได้ด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมว่าให้ใช้ในกรณีที่ฉุกเฉินดีกว่าว่าอยากรู้ว่า environment ตรงนั้นเป็นอะไรเราถึงใช้ Sound Guardian นะครับในส่วนของ rewards นะครับเราก็สามารถให้หัวใจกับเด็กได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กทำความดีอะไรนะครับก็เป็นการเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราให้รางวัลนะครับว่าเอ้ยวันนี้คุณทำดีคุณเอาหัวใจไปนะครับผมนะครับตัวนี้ก็สามารถ set time zone ได้นะครับก็คือ language and time zone นั่นเองนะในหัวข้อนี้นะครับเราก็สามารถปรับภาษาแล้วก็ช่วงเวลานะครับนั้นๆได้นะแต่ส่วนใหญ่มันจะ auto อยู่แล้วว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเอ้ยตรงนี้เราอยู่ที่ประเทศอะไรแล้วก็ time zone อะไรนะครับ Family Member นะครับตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะ add device เข้าไปเพิ่มได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะครับถ้ามีแอป Setracker เขาก็ใช้งานร่วมกันได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้message ตัวนี้จะเป็นระบบแจ้งเตือนของทางนาฬิกานะครับสมมุติถ้าเราส่ง SOS นะถ้าเราเซต SOS number ไปแล้วนะครับซึ่งจะเป็นเบอร์คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับเขาก็จะแจ้งเตือนมาที่ตัวของนาฬิกาตัวนี้นะครับมันก็จะขึ้นมานั่นเองนะครับผมในส่วนของ remote camera นะครับตัวนี้ก็สามารถ remote camera ได้นะครับแล้วตัวนี้นะครับอย่างที่บอกเขามี 2 กล้องเนาะนะครับเขาก็ใช้ทั้ง front camera ได้หรือว่า side camera ได้นั่นเองนะครับก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เขาถ่าย remote camera แบบไหนนะครับอย่างของผมใช้บ่อยมากนะตัว remote camera เนี่ยครับเพราะว่าเนี่ยหนึ่งเลยคือเวลาลูกเราเลิกเรียนแล้วผมอยากจะรู้ว่าลูกเดินลงมาเข้าแถวข้างล่างหรือยังก็เราก็ใช้ remote camera นะครับอันนี้ก็ความสะดวกสบายส่วนตัวนะครับตอนแรกเราก็อยู่ในรถพอลูกเราลงมาข้างล่างปุ๊บเราก็เดินไปหาลูกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขสบายนะครับ bump friend นะครับถ้าลูกเราใช้กับเพื่อนลูกเราใช้อะไรแบบนี้นะครับเราสามารถ bump แล้วก็ใช้เขาคุยกันเองได้ด้วยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นแอปพลิเคชันพ่อแม่อย่างเดียวนะครับอาจจะใช้ตัว H29 กับ H66 อย่างนี้ก็สามารถ bump friend กันได้ add friend กันได้แล้วก็คุยกันได้ด้วยนะครับผม ในส่วนของอีกอันนึงนะฮะตัวนี้เนี่ยเวลาเราแชทกับพ่อกับแม่นะครับนะเราสามารถ record เสียงลงไปได้นะครับ อย่างสมมติว่าเนี่ยผมก็ record ไปนะครับมันเหมือนกับ H29 เลยเวลาเราส่งสัญญาณเสียงหรือส่งข้อความพิมพ์กันไปพิมพ์กันมานะครับมันก็น่ารักดีออกนะครับเวลาลูกผมเรียนเสร็จแล้วลูกผมก็บอกป๊าป๊าหนูเสร็จแล้วนะครับก็จะส่งมาใน history นะอย่างเงี้ยผมก็คุยกับลูกตลอดนะครับเนี่ยประมาณนี้นะฮะก็ใช้งานง่ายๆนะครับแอปนี้นะครับ Call log นะครับก็จะเป็นประวัติการโทรนะของลูกเราว่าลูกเราเนี่ยมีใครโทรเข้าหาบ้าง หรือว่าผู้ปกครองอยากเช็คว่าเขาโทรหาเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็สามารถทำได้ ตัวนี้ก็จะเป็น Voice SMS นะครับตัวเขาจะรับ SMS ได้ด้วยนะครับตัว Reject Stranger Call นะครับเราสามารถเปิดโหมดนี้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้คนอื่นหรือว่าพวกสแปมโทรเข้ามาหาลูกเราในเวลาเรียนนะครับ ซึ่งมันจะดูน่ารำคาญนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดโหมดนี้ได้นะครับ Device Volume Adjustment นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับในเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะปรับทั้ง Call Volume นะครับของตัวนาฬิกาหรือว่า Media Volume ในนี้นะครับ เราสามารถปรับได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะมีเรื่องของ Switch Setting นะ เราจะเปิดอะไรในฟังก์ชันเขาบ้างนะครับ ซึ่งบางอันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่ เช่น GPS Positioning Function นะครับ ซึ่งถ้าเราปิดแล้วมันจะจับได้ไม่แม่นเท่ากับเปิดนะ แนะนำให้เปิดไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ Wi-Fi Priority Positioning นะครับ ตัวนี้เขาก็จะดึง Wi-Fi จากตัวแอป SeTracker ไปนะครับ เวลาเราอยู่ในสัญญาณ Wi-Fi เท่ากับว่าเครื่องนี้สามารถใช้งาน Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็ Dial Pad Function นะครับ ก็คือจะให้เครื่องนี้เนี่ยใช้งานการโทรออกได้ไหม ถ้าใช้ไม่ให้ใช้นะครับ เรากดปิดไปแล้วกด save นะครับผม ตัวเขาเองจะไม่สามารถที่จะใช้ตัว numpad ได้ในการโทรออกนะครับ ถ้าเกิดไว้แล้วกด save นะครับเขาก็จะใช้ตัว pad ได้นะครับ เพื่อในการโทรนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะ allow เขาขนาดไหนนะฮะ ในส่วนของฟังก์ชันอื่นก็จะเป็นพวกใช้นาฬิกาใช้เป็น stopwatch นะครับผม time switch เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ จะมี shutdown ไหมนะครับ มี schedule boot ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เซฟแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ เป็นรีโมทเปิดปิดตัวนาฬิกานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ยังทำได้นะครับ หรือนะครับผมจะมีในเรื่องของ Alarm Clock นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของนาฬิกาปลุกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซตนาฬิกาปลุกให้เขาว่าคุณลูกควรตื่นเวลานี้หรือเวลานี้นะครับ Switch Assistant นะครับ ตัวนี้ก็ Synchronize นะครับว่าจะให้เขาใช้ฟังก์ชันไหนบ้างนะครับ จะมี 4 โหมดที่สามารถ Synchronize ได้ เช่น Alarm Clock Disable in the Class SOS แล้วก็ในส่วนของ SMS Alert ก็สามารถทำได้นะครับผมจะมีเรื่องของ Profile Mode นะครับผมก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยน Ringtone Mode นะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของการ mute ไปเลยนะครับผมตัวนี้สามารถทำได้แล้วในรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็ location update schedule นะครับสมมุติว่าเราจะให้เขาตั้งเวลานะครับว่าตัวนี้เนี่ย10 นาทีแล้วค่อยให้เขาอัปเดต location มาเอง หรือว่า 1 ชั่วโมง แล้วค่อยให้เขา อัปเดต location มาเอง หรือว่าเราเข้าไปดูในแผนที่เพื่อดู location ของเขาก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะ make sure ก็1ชั่วโมง1ชั่วโมงก็ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรที่มัน safe อยู่ดีนะครับ ตัวนี้ GPS จะแม่นกว่า H29 นะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ Disable in the class นะครับ ตัวนี้โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือในการอยู่ใน class mode นั่นเองนะครับ เวลาลูกเราเรียนนะครับ เราก็ไม่อยากให้ใครโทรมาเข้าซิมนะครับ อาจจะมีพวก call center โทรมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปิดได้นะครับ อย่างผมตัว H29 เนี่ยผมจะปิดในช่วง 8 โมงนะครับ ถึงประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ผมก็จะไม่ให้มีใครโทรเข้าโทรออกเลยแม้แต่ตัวผมเองเขาก็ไม่สามารถเล่นตัวนาฬิกาได้ด้วยนะครับ นาฬิกาจะกลายเป็นนาฬิกาแท้ๆเลยนะครับ ไว้ดูเวลาอย่างเดียวนะครับ ผมก็ไว้ใส่เท่ๆนะครับ ไม่สามารถใช้ทั้งตัวกล้องได้ ไม่สามารถใช้ฟังก์ชันอะไรในนาฬิกาได้เลย นอกจากเป็นนาฬิกานะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นการเข้าใจนะครับ ระหว่างผมกับคุณครูนะครับ ถ้าใครจะใช้โหมดนี้นะครับ ก็ให้คุยกับคุณครูประจำชั้นก่อนละกัน ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะไม่ให้หรือให้ลองดูก่อนนะครับว่าเอ้ยตัวนี้เราสามารถ disable ได้คุณ สามารถปิดฟังก์ชันในการในตอนเวลาเรียนได้คุณครูให้ไหมนะครับ ก็สามารถคุยกับคุณครูได้ RBS นะครับก็คือจะเป็น Wi-Fi positioning เมื่อเราเข้าใกล้ Wi-Fi hotspot นะครับ ตัวนี้ก็จะจับสัญญาณ Wi-Fi hotspot นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดแบบนั้นนะฮะ ถ้าสมมติเราเปิดไว้เขาก็จะจับ positioning ด้วย Wi-Fi ที่แม่นกว่าเดิมมากกว่าตัว 4G นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะมีเรื่องของ time sync นะครับ ตัวนี้ถ้าสมมุติว่านาฬิกาไม่ตรงก็ให้เข้าไปที่ time sync นะครับเขาก็จะ sync ตัวนาฬิกากับตัวระบบเครือข่ายของซิมการ์ดนะครับโดยอัตโนมัตินั่นเองแบบเมื่อกี้ที่เราใส่เข้าไปแล้วเขาก็จะรู้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเวลาเท่าไหร่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่ยากนะครับสำหรับตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า SeTracker2 นะครับส่วนใหญ่ผู้ปกครองจะไปพลาดกันตรงที่ว่าไม่ได้ซื้อซิมการ์ดนะครับที่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีสามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับแนะนำให้เป็นซิมการ์ดแบบนั้นนะครับผมอาจจะไม่ใช่แบบอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับให้แนะนำให้โทรเข้าโทรออกได้ มันจะดีที่สุดนะครับผมสำหรับตัวนาฬิกาแบบนี้นะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน SeTracker เนาะนะครับก็ถือว่าเป็น tutorial นะครับที่เอาไว้เชื่อมต่อกับนาฬิกาละกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมทีนี้นะฮะเราก็มาดูในเรื่องของฟังก์ชันนาฬิกาอีกนิดนึงนะครับผมนาฬิกาเนี่ยนะครับตัวนี้จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับจะมีให้ 4 แบบนะครับก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดของตัวนาฬิกาละกันนะฮะก็คือจะมีอยู่ประมาณ 4 แบบก็คือมีนกฮูกนะครับมีกาแบบนี้ฟ้าๆอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวหมีแพนด้าอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็จะเป็นตัวดาวๆอย่างนี้นะครับมีแค่นี้เลย H29 ก็จะมีประมาณนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นก็จะเป็นข้อจำกัดของนาฬิกาเนาะนะครับถ้าใครที่ชอบนาฬิกาที่ครบทุกฟังก์ชันราคาไม่แพงนะครับผมว่าตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับโดยสรุปรวมๆแล้วนะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เหมาะกับผู้ปกครองที่อยากจะเอาไปให้เด็กใส่นะครับผมในช่วงเวลาเปิดเทอมนะครับหรือว่าใส่ในช่วงเวลาที่เด็กไปเรียนพิเศษนะครับเราก็สามารถ ปกป้องลูกน้อยของเราได้นะครับด้วยนาฬิกาอะไรแบบนี้นะครับคือเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆนะเราก็รู้ตำแหน่งของเขาอย่างน้อยๆเราก็สามารถสื่อสารกับเขาได้นะครับโดยที่เขาไม่ต้องมานั่งถือมือถือด้วยซ้ำถือมือถือมันจะทำให้เด็กนะฮะเกิดอาการที่แบบว่าติดมือถือตลอดนะครับแต่อันนี้เนี่ยคือก็เหมือนกับเขามีโทรศัพท์เครื่องนึงในมือนะครับแล้วก็ทำให้ช่วยดูแลความปลอดภัยให้ลูกของเราได้นะครับผมก็ประมาณถือว่าเป็นรุ่นอัปเกรดที่ค่อนข้างดีนะครับสนนราคาของ Awei H66 นะครับจะอยู่ที่ 1,460 บาทนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่าเหมือนกันนะครับเพิ่มจากตัวนี้นิดเดียวเองนะครับผมว่าก็ซื้อเป็นตัวนี้ไปเลยนะครับแต่ว่ามันก็ได้อย่างแต่อย่างเนาะตัวนี้ก็จะมีตัวห้อยคอด้วยแต่ตัวนี้สามารถถอดออกมาได้ใส่นาฬิกาตัวนี้เราก็สามารถใส่เข้าไปในกระเป๋าเด็กได้เนาะนะครับก็หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็มีกล้อง2กล้องนะครับกล้องก็ยังเป็นกล้องมัวๆเหมือนเดิมอาจจะยังไม่ได้ความละเอียดสูงอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมสำหรับตัวนาฬิกา H66 นะครับถือว่าเป็นนาฬิกาเด็กที่ครบครันแหละนะครับสำหรับผู้ปกครองนะทุกฟังก์ชันสำหรับเด็กเหมือนกันนะครับเขาก็จะมีในตัวช่วยอะไรอื่นๆนะครับเวลาเขาเลิกเรียนอะไรเลยตัวนี้ก็เหมาะเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังหานาฬิกาแบบนี้อยู่นะครับผมขอบคุณนะครับ Awei Official Store th นะครับที่ส่งตัว Awei H66 มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อตัว H66 นะผมก็จะแปะ description ไว้ด้านล่างนะครับผมหรืออุปกรณ์อื่นๆของ Awei นะครับก็สามารถเข้าไปเลือกดูที่ร้าน Awei Official Store th ได้เลยก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีปัญหาเรื่องการใช้งานยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับสุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทาง AAgadget นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้คลิปใหม่เนาะสำหรับวันนี้เอเจนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าจะเป็นคลิปอะไรต้องติดตามดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
A channel full of gadgets. It's love at first sight. Yeah.